สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเตรียมดิน ตัดหญ้าออกก่อน ตัดหญ้าออก แล้วเราจะเอารถไถไถ เราเตรียมดินปลูกหอมแดงแล้วนะคะจ๊ะ เราต้องตัดหญ้าออกก่อนถึงไถ จะได้เอารถไถมาไถจ้ะ นี่ตัดดินแฟนเป็นคนตัด สู้ชีวิตนะคะ สู้ชีวิต นี่ ตัดหอม ตัดและตัดปลูก จะปลูกหอม เตรียมดินจะปลูกหอม หอมแดงนะจ๊ะ หอมแดง เราเตรียมดินเขาไว้ก่อน ต้องตัดแล้วต้องไถตากดินไว้ก่อน ตากดินไว้สักหน่อยก่อน ต้องตัดหญ้าออกก่อน หญ้าเยอะ ฝนตกหญ้าก็เยอะ ฝนตก ฝนตก อันนี้เรานั่งถ่ายอยู่ในร่มนะครับ อยู่ในร่ม เขาตากแดด เขาตัดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ หญ้าเยอะค่ะ หญ้าเยอะ วันนี้ต้องตัดหญ้าให้เสร็จ เราจะได้เอารถไถมาไถ ถ้ารถไถมาไถเมื่อไหร่ เราก็มาถ่ายอีกอยู่เหมือนเดิม มาถ่าย มาถ่ายอย่างเดียว คนทำงานอยู่นู่น แต่คนถ่ายอยู่นี่ อยู่ในกระต๊อบน้อย นี่ นี่หลังคา เห็นหลังคาแวมวัม เห็นหลังคาหน่อยๆ แล้ว นี่หลังคาห้างเล็ก ห้างน้อย กระท่อมน้อยปลายนา ปลายไร่ ไม่ใช่ปลายนา ปลายไร่ อยู่ในไร่นะจ๊ะ นี่เตรียมดินเราจะมาปลูกหอม เพราะว่าเราต้องเตรียมดิน ต้องตัดหญ้าออกให้เตียนๆ แล้วก็ไถ จะได้หญ้าไม่เยอะ หญ้าจะได้ไม่เยอะ ตัด ตัดเรื่อยๆ ตัดเรื่อยๆ ไปแล้ว ตัดไปไกลแล้ว เสียงไม่ค่อยได้ยินแล้ว คุณสามีเป็นคนตัดนะคะ คุณภรรยาก็เป็นคนถ่าย คุณสามีทำงาน คุณภรรยาก็เล่น YouTube ไปไกลแล้ว ตัดไปไกลแล้ว เกือบตลอดแปลงแล้ว ก็เยอะเหมือนกันนะ ปีนี้จะปลูกประมาณ 15 หรือ 20 แปลง นี่ ไปจนถึงนู่น นี่มีแต่หญ้าเลยค่ะ หญ้าเยอะเยอะ ฝนตก หญ้าก็ขึ้นเยอะ เราจะต้องตัดหญ้าออกก่อน จะได้ไถและเตรียมดิน ตากดินสักหลายๆ แดดนะ ถ้าไม่แห้งเราก็ปลูกหอมไม่ได้ ถ้าดินไม่แห้ง หอมแดงชอบหอมแห้ง ชอบดินแห้งๆ ถ้าดินแห้งแล้วปลูกแล้วจะงาม ถ้าดินไม่แห้งแล้วปลูกก็ไม่งาม ปลูกยังไงก็ไม่งาม เคยทำแล้ว ลองแล้วจ้า ลองแล้ว ถ้าดินแห้งอ่ะ งาม หอมแดงนะจ๊ะ หอมแดง นู่นไปแล้ว ไปไกลแล้ว ตัดไปไกลแล้ว ขอบคุณนะคะ ที่ชมคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย